The Speed กรองอากาศกรองแอร์เปลี่ยนกรองอะไรง่ายกว่าฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้มาดูกันครับซื้อกรองอากาศกับกรองแอร์แพ็คคู่ราคา199 บาทโปรโมชั่นนะครับ มาเปลี่ยนกันเลยมาเปลี่ยนกรองอากาศเครื่องก่อนนะครับอันนี้คือกรองอากาศเครื่องยนต์ อันหลังก็คือกรองแอร์ บอกว่าโปรดอัดวิดีโอก่อนแกะสินค้า ไม่รับเคลมถ้าไม่อัดวิดีโออัดวิดีโอแล้วนะครับ
พิมพ์คืออะไร
เดี๋ยวมาเปิดนะครับ กรองอากาศนะครับ
เฮ้ยจะดูกรองอากาศนี้
เดี๋ยวมาเปิดดูเลยไปดูนะ กรองอากาศ
กรองอากาศ
เป็นแบบนี้
นี่ป๊าป๊าเปลี่ยนกรองอากาศ
เป็นกรองอากาศใหม่ครับ
กรอง
เปิดฝากระโปรงขึ้นมา ครับ กรองอากาศอยู่ตรงนี้นะครับ
เลย
กรองอากาศครับ
อะไร
ก็ล็อกตัวนี้หนึ่งตัว ล็อกตัวนี้หนึ่งตัว ล็อกตัวนี้หนึ่งตัวหนึ่งตัว แล้วก็ แกะขึ้นมาได้เลยนะครับ
ครับ
แกะออกมาได้เลย
มาดูกันครับ
ดูกันครับ
ครับ แล้วทำไมครับ ดูกูมา
ก็ ถอดของเก่าออกมา
ค่ะ คิดว่าเฮ็ดบีบด หาได้กูจะกันได้กูเชื่อ
จากนั้นก็ แกะพลาสติกออก แล้วก็
ไม่ตก กลัวนะ
อันไหนเข้าไป เทเวนเอาอะไรมาครับ
นี่มา
ไขควงเหรอยังไม่ได้ใช้หรอกไปยังไม่ใช้ ใส่กรองเปลี่ยนกรองอากาศแล้วก็ปิดฝากลับเข้าที่เดิมนะครับ ล็อกให้เข้าร่องนะครับ ก็ล็อก ครับ หนึ่งสอง ล็อก1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุดเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนกรองอากาศแค่นี้ เสร็จแล้วก็ปิดฝากระโปรง กลับเข้าที่เดิมนะครับ เรียบร้อย อันนี้เป็นกรองอากาศแอร์นะครับกรองแอร์ มีดหลบหน่อยครับแต่โดนมีดครับ
ที่นี่
นี่นะครับ กรองแอร์
มือกูอากาศใช้มือ
มาเปลี่ยนกรองอากาศแอร์กันนะครับ เปิดประตูเข้ามาข้างในรถนะครับ ข้างในรถก็ จะมี control หน้านะครับ เกะใส่ของก็เปิดเกะออกมาครับ ตอนนี้เอาของออกหมดแล้ว ทางนี้ครับ ออกมา ข้างในนะ อันนี้นะครับ ใส่กรองแอร์ แล้วมาข้างล่างมานะครับ นี่ครับ กรองแอร์ ก็เป็นลักษณะนี้ ก็ ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่มีอะไร ก็ของก็ออกมา นะครับ ของใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นะครับเป็น กรอง กัน PM 2.5 ด้วยนะครับ ก็เอา ของใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรใส่เข้าไปง่ายๆ
เดี๋ยวนั่น
ใส่เข้าไปก็
เท้าแดง
ใส่เข้าไปเดิมนะครับ
งงงงง
แล้วก็ล็อกซ้ายขวาล็อกเรียบร้อย แค่นี้นะ นั้นก็ ตอนนี้ใส่กรองเปลี่ยนกรองแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เก็บฝา control เข้าที่เดิม ยกขึ้นมา ก็บีบ เข้าปกติเรียบร้อยครับ การเปลี่ยนไส้กรองแอร์ มาดูกันครับประหยัด 80% ยังไง ราคาเปลี่ยนกรองอากาศในศูนย์ ราคาอยู่ที่ 255 บาท กรองอากาศแอร์อยู่ที่ราคา 633 บาท รวมค่าแรงด้วยมากกว่า 1,000 แน่นอนครับ ซื้อมาเปลี่ยนเองในราคา 199 บาทโปรโมชั่น สรุปได้ว่าเปลี่ยนกรองอากาศด้วยตัวเองประหยัดมากกว่า 80% ครับ เปลี่ยนกรองอากาศ เปลี่ยนกรองแอร์ ขับรถไปต่างจังหวัด ก็รถวิ่งฉิวประหยัดน้ำมันประหยัดค่าใช้จ่ายได้ครับ ก็ควรระวังสั่งซื้อไส้กรองให้ตรงยี่ห้อตรงปีตรงรุ่นนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยน
เบเบเบไว้กว่า
เดี๋ยวมาเปลี่ยนกรองอากาศเครื่องก่อนนะครับ